สวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องนะครับรถ SUV มือสองครับคุณลูกค้าครับวันนี้ผมมี Corolla Cross ครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นตัวรองท็อปครับ ไมล์เก้าหมื่นเอามาให้คุณลูกค้าได้รับชมนะฮะวันนี้นะครับเด็ดเลยนะครับคันนี้ถูกมากๆครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่น เท่านั้นนะฮะคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Cross ไว้ใช้งานสักคันผมแนะนำคันนี้ครับตอบโจทย์สุดๆเลยคุณลูกค้าครับท่านใดที่ติดตามผมอยู่แล้วจะรู้นะครับว่าผมรีวิวขายรถมือสองนะฮะผมมีหลายช่องทางนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามกันผมปานเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับผ่านการอบรมโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นมาด้วยนะครับคุณลูกค้าครับถ้าอยากได้การบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะซื้อรถกับผมได้เลยครับดูรถเป็นนะครับซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีนะครับรับรองว่าไม่โดนหลอกผมมีการประกันให้นะครับผมทุกจุดทุกช่องทางนะครับใครอยากซื้อรถกับผมนะฮะแนะนำให้หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับแล้ววันนี้ครับคุณลูกค้าผมมีรถดีรถสวยเอามาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นคิวของ Corolla Cross ที่เป็นตัวนะฮะรถอ่า SUV ที่ในเรื่องของสมรรถนะครับความนุ่มเงียบเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทุกแบรนด์ด้วยซ้ำนะครับโดยส่วนตัวผมชอบมากผมชอบ Cross มากๆเลยนะครับและตอนนี้นะฮะก็คือเป็นตัวรองท็อปครับไฮบริดพรีเมียมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเป็นตัวรองท็อปไมล์แค่ เก้าหมื่น ได้ปี สองพันยี่สิบ ครับคุณลูกค้าครับคันนี้นะฮะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นจากนะครับประมาณล้านนิดๆล้านสี่หมื่นล้านแปดหมื่นนะฮะคันนี้เหลืออยู่ที่นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณเกือบครึ่งแล้วนะครับได้สีเทาฟ้าแบบนี้และที่สำคัญครับคุณลูกค้าคันนี้ได้ล้อแม็ก Enkei นะ Enkei ของแท้นะครับแบรนด์นี้ดังมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าครับคันนี้ได้เป็นสีเทาฟ้าชุดแต่งนะครับมีในเรื่องของคิ้วสีฟ้าด้านหน้าและหลังแบบนี้ครับคุณลูกค้าได้คันนี้ไปในราคานี้ผ่อนเพียง หมื่นหนึ่งพัน นะครับและที่สำคัญผมมีใบเซอร์ตรวจรถให้ผมจะตรวจรถให้ทั้งหมดสองร้อยสิบห้ารายการนะครับพร้อมออกใบเซอร์ครับและการันตีว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับรวมถึงครับคุณลูกค้าครับตอนนี้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษครับดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสูงสุดเจ็ดปีนะฮะดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า คุณลูกค้าท่านใดถ้าอยากได้การบริการที่ดีเยี่ยมนะครับแนะนำให้หยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยซื้อรถมือสองทั้งทีครับซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้รถได้อีกเป็นสิบปีนะครับคันนี้ได้เป็นสีเทาฟ้านะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ Corolla Cross นะฮะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ตัวรองท็อปนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นครับคุณลูกค้านะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนะฮะนี่มีฝุ่นเล็กน้อยผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่เคาะไปสีบางเดิมนะฮะเหลี่ยมสันไม่มีบุบครับ layer ต่างๆออกแบบได้ดีมากๆสีเดิมเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนครับไม่มีริ้วรอยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แค่ฝุ่นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโคมใสปิ๊งโปรเจคเตอร์เลนมีให้ไฟ daytime อยู่ในโคมมีมาให้แล้วนะครับกระจังหน้าครับค่อนข้างสวยครับรูระบายความร้อนนะฮะใหญ่ๆเลยคุณลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ห้าสี่แปดสอง นะครับและที่สำคัญครับคุณลูกค้าไฟตัดหมอกคู่หน้าคุณลูกค้ามีให้แล้วนะครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างครับนะกิ๊บไม่เคยถอดครับคุณลูกค้ารถสวยพร้อมใช้งานนะครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อ layer ต่างๆครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มดูจากสายตาก็รู้แล้วนะครับว่ารถสวยไม่เคยชนมาแน่นอนครับคุณลูกค้าล้อแม็กครับ ได้เป็นแม็กเอ็นไกมาให้แล้วนะอันนี้ของแท้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาด้วยเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีมากๆครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางค่อนข้างที่จะใหม่อยู่และแต่ว่าเดี๋ยวรอทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับและมีกระจกบานหน้าครับคุณลูกค้าของเดิมนะครับไม่ชนแน่นอนไม่มีเปลี่ยนมานะครับไม่แตกนะครับอันนี้โตโยต้าชัดเจนนะครับปกติแล้วนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนกระจกมาโลโก้โตโยต้าจะไม่มีนะครับภาษีภาษีเดี๋ยวผมต่อให้นะครับบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของโลโก้โตโยต้านะครับโลโก้โตโยต้าตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเดิมนะครับกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ครับที่สำคัญคันนี้มี Blind Spot Monitor ครับตรงนี้จะเป็นแจ้งเตือนมุมอับครับคุณลูกค้าครับนอกเหนือคุณลูกค้าจะได้ในราคารถ หกหมื่น อ่าขออภัย หกแสนเจ็ดหมื่น แล้วคุณลูกค้ายังได้นี่ฮะกันศาสตร์มาให้แล้วรอบคันแบบนี้คุณลูกค้าก็ได้ในเรื่องของกระจกแท้เดิมทุกบานแล้วก็มีชุดแต่งตรงนี้ครับลาย Kevlar นะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาทำมาให้แล้วนะครับเปิดเข้ามาด้านในครับคุณลูกค้าครับภายในออกแบบเป็นสีดำสลับสีแดงแบบนี้จะได้ในเรื่องของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยอันนี้ลอกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับรถเข้ามาทุกผมเก็บงานให้เนี้ยบทุกคันแน่นอนครับคุณลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะฮะก็คือพร้อมใช้งานและนี่ฮะคุณลูกค้าครับลูกค้าเดิมนะฮะเขาใส่ลาย Kevlar มาหมดเลยครับตัวนี้ลอกออกเนี่ยก็เป็นของเดิมนะลอกออกก็เป็นของเดิมเขาแค่ติดสติกเกอร์มานะครับเช่นเดียวกันกับตรงพวงมาลัยเนี่ยเป็นลาย Kevlar นะครับผมมืดนิดนึงเดี๋ยวผมจะเปิดฝาแฟลชให้แป๊บนึงนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังมองเห็นอยู่นะครับคอนโซลกลางนะครับเป็นในเรื่องของสีดำพลาสติกสีดำทำความสะอาดได้ง่ายภายในดำแดงแบบนี้เบาะหนังสีแดงนะฮะแล้วก็มีพรม สาม ดี รอบคันแบบนี้ครับแผ่นเพจนะครับผมเช็คดูแล้วนะครับคุณลูกค้าตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะแล้วก็มาดูโครงสร้างกันครับนะฮะดูรถมือสองดูให้เป็นนะครับดูไม่เป็นซื้อกับผมครับดูรถเป็นนะฮะแล้วก็ใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีนะฮะและที่สำคัญผมแนะนำดีด้วยนะครับสปอนเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยอยู่ครบเลยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะแนบชิดสนิทหัวน็อตไม่มีรอยถอดมี scuff plate ที่เป็นโลโก้โตโยต้าสีดำแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะกระจกด้านท้ายนะครับนี่เห็นไหมฮะ โตโยต้าชัดเจนทุกจุดมีโครเมียมด้านบนกันศาสตร์มีให้ครบนะครับภายในช่องไฟต่างๆหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับคุณลูกค้าและที่สำคัญมีแอร์ตอนหลังให้นะครับคุณลูกค้าครับด้านบนนะฮะไม่มียันอักขระใดๆนะครับมีแสงเข้าเล็กน้อยต้องขออภัยนะนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับกิ๊บต่างๆไม่เคยถอดล้อแม็กมีรอยปีนฟุตบาทมาเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นี่คือแม็กเอ็นไกของแท้นะครับของแท้จากโรงงานเลยนะครับบนหลังคาครับคุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของตัวรับสัญญาณที่เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วสปอยเลอร์ครับไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านในที่ปัดน้ำฝนคันนี้มีให้ และที่สำคัญครับกระจกด้านท้าย Toyota ชัดเจนครับไม่มีแตกครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำครับเป็น Light Guiding เส้นสายสีแดงด้านบนนะฮะและที่สำคัญด้านท้ายนะครับให้ไฟทับทิมมา สอง จุด คาดเอวด้วยคำว่า Corolla Cross แล้วก็คิ้วตรงนี้ครับตรงนี้ครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับรีบติดต่อหาผมเลยนะฮะเซลล์ที่นี่ สี่สิบ ท่านแย่งกันขายรถนะครับยิ่งอ่ายิ่งช่วงสิ้นปีแบบนี้ครับบอกเลยว่านะครับเซลล์แย่งกันขายลูกค้าแย่งกันซื้อนะครับมีม่านบังแดดให้แบบนี้แล้วพรมปูหมดเลยนะครับคุณลูกค้านอกจากคุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของตัวรถที่สวยแล้วความปลอดภัยต่างๆโครงสร้าง ที เอ็น เจ คันนี้มีให้ครบตะเข็บต่างๆเห็นไหมไม่มีสนิมขึ้นนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับตัวนี้เปิดไฟฟ้าด้วยนะครับคุณลูกค้าผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้คันนี้ไปใช้งานถือว่าตอบโจทย์สุดๆด้านท้ายนะครับตรงนี้ไม่มีในเรื่องของความอ้าออกครับแล้วก็โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับสันในกระจกทุกจุดเลยนะครับทุกจุดแบบนี้นะครับกันศาสตร์มีให้เนาะนะครับเปิดเข้ามาด้านในครับคุณลูกค้าสภาพสวยเหมือนใหม่ครับสีแดงเงาๆแบบนี้นะฮะช่องไฟต่างๆนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับให้ดูช้าๆไปก่อนเห็นไหมฮะดูให้เป็นนะครับดูรถมือสองดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่องไฟต่างๆเนี่ยเห็นไหมระนาบเท่ากันเนี่ยคือไม่ชนมาแน่นอนครับกระจกนะฮะเห็นไหมฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนมาดูภายในครับตรงนี้นะครับด้านคนขับกันบ้างครับแผงปรับรถกระจกเป็นออโต้ด้านคนขับมาให้แล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะแผงกับรถกระจกเป็นออโต้ด้านคนขับแล้วก็ตรงนี้ครับพวงมาลัยเดี๋ยวผมเก็บงานให้แน่นอนครับคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนแต่ก่อนสตาร์ทคุณลูกค้าดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะแล้วก็เบรกมือนะครับนี่คือสภาพเดิมนะผมยังไม่ได้ล้างสปาใดๆครับมีไฟออโต้แต่เป็น manual นะครับเปิดฝาท้ายจากด้านในเปิดฝากระโปรงหน้าครับเปิดทิ้งไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวออกพาไปรับชมนะครับ เข้ามาครับเป็น push start มาให้แล้วเนาะแล้วก็มีกุญแจ keyless นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะมีตัวเขาเรียกว่าซิลิโคนซอกครอบอยู่นะครับ ตรงนี้ครับคำว่า ready ขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานครับอุณหภูมิความร้อนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะครับผมตัวนี้สวยมากนะครับคอนโซลด้านหน้าครับเป็นพลาสติกผิวเรียบเนาะหน้าจอ touch screen ครับสามารถเชื่อมต่อครับ Apple CarPlay หรือจะเป็น Android Auto ก็ได้นะครับหรือเวลาลูกค้าขับรถอยู่คนข้างๆแล้วเปิดเพลงดังๆเนาะคนข้างๆมีสายเข้าครับเวลาเราจะลดเสียงนะฮะเราไม่อยากละสายตาเนาะเรากดลดเสียงตรงนี้ได้เลยเปิดเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยหรือลูกค้าครับคุณลูกค้าท่านใดที่เชื่อมต่อบลูทูธอยู่หรือเชื่อมต่อ Apple CarPlay อยู่ Android Auto อยู่คุณลูกค้าสามารถรับสายตรงนี้ได้เลยนะเวลาขับรถอยู่ไม่ต้องละสายตาจากพื้นที่การขับขี่หรือคุณลูกค้าจะสั่งงานด้วยเสียงก็สามารถกดตรงนี้ได้คุณลูกค้าครับตัวนี้มี Cruise Control ให้เป็นตัวล็อกความเร็วให้เลยครับพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวไปเก็บงานให้เล็กน้อยแอร์ดิจิตอลออโต้ครับคุณลูกค้าแยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวานะนะครับเป็น dual zone เลยนะครับผมแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ครับมี อี วี Mode ครับมีระบบการลื่นไถลมี Drive Mode ให้เกียร์ออโต้ครับนะฮะที่วางแก้วให้สองช่องตรงนี้จะเป็นแบบ bucket seat นิ่มๆนะหุ้มหนังมากระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับม่านบังแดดครับมีไฟส่องสว่างพร้อมกับกระจกให้สภาพนี้คือแบบโอ้โหโคตรดีนะครับเป็นไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลลิตรนะครับดูตะเข็บต่างๆ คุณดูนะครับคุณลูกค้าครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ ถ้าคุณลูกค้าได้คันนี้ไปใช้งาน ตอบโจทย์สุดๆครับคุณลูกค้าครับ ตัวนี้คุณลูกค้าได้ไปในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน และคุณลูกค้าจะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ได้คันนี้ไปนะครับยังไงก็คุ้ม ได้รถปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นยังไม่พอยังได้เครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมีการรับประกันเครื่องอ่าแบตเตอรี่ไฮบริดยังเหลืออีกตั้ง ห้า ปี และนอกจากนั้นผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าใช้งานคันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะฮะคุณลูกค้าจะใช้รถได้อีกเป็น สิบ ปีนะ แต่นะครับซื้อเต็นท์แถวบ้านนะครับ คุณลูกค้าการรับประกันผมไม่แน่ใจว่ามีประมาณเท่าไหร่มีเท่ามีเท่าไหร่มีเท่าเพชรยนต์ไหมคุณลูกค้าดูเพชรยนต์ก่อน ส่วนลูกหูลูกตานี่คือสาขาใหม่นะครับและมีสาขาเดิมที่ผมเคยอยู่มีรถอีกร้อยกว่าคันสองร้อย สามร้อยคัน รวมแล้วรถนะฮะอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย คันครับคุณลูกค้าอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานมาเพชรยนต์จบแน่นอนครับคุณลูกค้ามาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เดินเบาอันนี้คือแบตเตอรี่ไฮบริดทำงานอยู่มอเตอร์ทำงานนะครับเครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับเวลาตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ไฮบริดมีมีเปอร์เซ็นต์พอประมาณเขาจะใช้เครื่องอ่าใช้มอเตอร์แบตเตอรี่ทำงานก่อนนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือในเรื่องของตัวไฮบริดของ Toyota ครับเขาทำงานร่วมกันทำให้ประหยัดน้ำมันแบบเสถียรนะฮะและที่สำคัญนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆครับคุณลูกค้าไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะและสนิมไม่ขึ้นไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับและที่สำคัญเห็นไหมโอ้โหไม่มีสนิมเลยนะครับมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ผมเช็ค ซี ซี เอ แบตเตอรี่ให้ถ้าไม่ถึงผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมดสามเดือนนะครับและนี่ตรงนี้ครับคุณลูกค้าหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับไทยโคอิโตะชัดเจนครับคานหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับไม่บุบเลยไม่มีชนนะฮะนี่เห็นไหมครับไม่มีชนนะสภาพนี้คือสภาพดีนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะฮะรับรองว่าคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีซิซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบนี่คือรถเดิมแท้จากโรงงานนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับรีบติดต่อหาผมครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับอย่าอ่าอย่าซื้อด้วยแค่ว่าความชอบใกล้บ้านนู่นนี่นั่นนะครับเดินทางมาดูรถก่อนหรือถ้าใครดูรถทางออนไลน์แล้วมั่นใจแล้วชอบแล้วโอนจองได้นะครับรับรองว่าจองไว้ก่อนได้ครับมาดูรถแล้วก็ทดลองขับไม่ชอบผมคืนจองให้ทุกกรณีครับแต่ถ้าชอบจัดไฟแนนซ์ไปต่อครับผมใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ